วันนี้ เป็นวันดี จึงได้ มี การมงคลจึง ได้มี การมงคล เป็นวันดี อันเลิศ จึงได้ พาขวัญแก้วตกแต่งแล้วทางย่อมา อยู่เบื้องหน้า พอพักวันมีสุอันห้องพี่น้องมาแซ่ซองห้องเอิ้นขวัญ มาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ๋ยมาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเอ๋ยมา หอดแล้วขวัญแก้วให้อยู่ดี มีใบสีตั้งใจตรง ข้างขนมและไม่น้อยกล้วยและอ้อยมีพร้อมสู่อานมาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ๋ยมาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญไปให้ลีลาลีลาขวัญไปหน้าให้ลีลายลีลายขวัญไปให้ลีลาลีลาขวัญไปหน้าให้ลีลายลีลายขวัญแล้วอยู่ก็หายขวัญในแม่นยุง มาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ๋ยมาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ๋ย มาเยอะขวัญเอ๋ย
โอ้ย เหมือนกับมีคนดึงสัญญาณ มันดึงสัญญาณนะคะ เหมือนกับเขามี Wi-Fi ในตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สัญญาณมันดึงกันมันแย่งกันน่ะ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับ ครับเดี๋ยว ต่อไป นะครับจะได้ เรียนเชิญนะครับลุงพลนะครับ ลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะครับ ครับขอเชิญป้าแตนอยู่ทางไหนเอ่ย ครับเดี๋ยว
กล้องเยอะมาก Wi-Fi เครื่องมันไม่พอ
จะเชิญ ลุงพลและป้าแตนนะครับถวายดอกดาวเรืองนะครับณ ที่องค์ผมนะครับเสร็จแล้วก็จะได้เข้าสู่ในการไล่ลำของคณะนางรำทั้งหมดนี้นะครับขอเรียนเชิญป้าแตนนะครับ
อากาศร้อนมากคนเยอะมากนะคะ
ครับจะได้ขอความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับด้วยดาวเรืองนะครับทั้งสี่ เส้นนี้นะครับจะได้มีความรุ่งเรืองสถานที่นี้
ฮะ
ได้แต่ความเจริญความรุ่งเรือง ครับเดี๋ยวรอบันไดนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับนางรำที่
กล้องเยอะมาก Wi-Fi มันก็เลยแย่งกันนะคะ
ได้มาในวันนี้หลายๆ
โอ้โหมาข้างหลังดูดิ
กลุ่มหลายๆคณะหลายๆที่ก็ดีวันนี้หลายร้อยนะครับ
Wi-Fi มันแย่งกันนะคะ FC
หลายร้อยท่าน
กล้องเป็นร้อยๆตัวนะคะมันก็เลย Wi-Fi มันก็เลยแย่งกันนะคะ
ไม่แน่ใจวันนี้เขาบอกว่านางรำเกือบพันท่านนะครับทั้งหมดเกือบพันคน8อ๋อเขาบอก888เราจะเน้นเลข8นะครับ888
Wi-Fi แย่งกัน Wi-Fi ไม่ทั่วถึงเด้อ
ครับท่าน
จะไปหานี่แล้วนะคะไปหาเน็ตแล้ว
ทุกท่านนะครับที่ มาขอพรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลพระพรหมก็ดีตายายก็ดีนะครับจะมาขอพรองค์พรหมนะครับ พระพักตร์ที่หนึ่งนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องสอบหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับให้มาขอพรนะครับพระพักตร์ที่หนึ่งพระพักตร์ที่สองจะโดดเด่นในเรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์นะครับบ้านที่ดินคอนโดต่างๆรวมถึงรถยนต์ทั้งหนี้สินนะครับมาขอพรให้หมดหนี้ทวีสินนะครับพระพักตร์ที่สามนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของสุขภาพชีวิตครอบครัวนะครับความรักหรือว่าสัญญาอะไรต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับหุ้นส่วนด้วยนะครับส่วนพระพักตร์ที่สี่นะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะครับพระพักตร์ที่สี่นะครับจะโดดเด่นในเรื่องโชคลาภอยากได้เลขนะครับฮานอยก็ดีลาวพัฒนาก็ดีนะครับหรือรัฐบาลก็ดีนะครับก็มาขอพระพักตร์ที่สี่นะครับ
สวัสดี
แล้วก็จะได้สิ่งที่ได้มาโดยบังเอิญนะครับเช่นออเดอร์สินค้าใหญ่ๆแม้กระทั่งเรื่องบุตรนะครับเรื่องบุตรนะครับไม่ว่าจะเป็นบุตรหญิงบุตรชายนะครับก็มาขอ